ช่วงนี้ชวนคุยเรื่องของมีการขายบ้านขายคอนโดมือสองมากขึ้นในขณะนี้ค่ะ น่าจะมีสัญญาณบอกเหตุ อาจจะมีหลายปัจจัยนะคะ เราจะไปฟังบทวิเคราะห์จากดรวิชัย วิรัตกพันธ์ ผู้ตรวจราชการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้ว ไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่มาร่วมรายการค่ะแล้วก็
ด้วยความยินดีครับ
วันนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจยิ่งเลยค่ะ ดรวิชัยคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อเร็วนี้ทางศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ได้ทำการสำรวจบ้านมือสองทั่วประเทศใช่ไหมคะ เป็นเฉพาะไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ค่ะ ไม่ทราบโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับว่าในฝั่ง supply เนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่ามันยังคงมีปริมาณของ supply บ้านมือสองเนี่ยยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดเรามอง supply บ้านมือสองนะครับในในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นว่าไตรมาสนี้มีสักประมาณสัก ร่วมๆแสนหกหมื่นหน่วยนะครับ แสนหกหมื่นหน่วยเนี่ยมูลค่าที่มีการประกาศขายกันเนี่ยสัก
อืม
แปดแสนกว่าล้านนะครับแปดแสนกว่าล้าน แปดแสนเจ็ดหมื่นล้านนะครับก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วไซส์ของตัวบ้านมือสองเนี่ยที่มีการประกาศขายกันตามเว็บเนี่ยต้องถือว่าเยอะนะครับก็ค่อนข้างมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หนึ่งจุดหกแสนหน่วย มูลค่า แปดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ไหนนะคะ ที่ที่ประกาศขายกันเยอะๆเนี่ยค่ะ
ครับ ประมาณครึ่งหนึ่งหรือกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับต้องต้องเรียนว่า จริงๆแล้วกรุงเทพปริมณฑลยังมีคนหาบ้านเยอะนะครับแล้วก็ ยังเป็นแหล่งที่คนต้องการอยู่เยอะนะครับอันนี้ต้องเรียกได้ว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับอาจจะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆเนี่ยต้องเรียนอาจารย์ว่า เราจะเห็นจังหวัดที่มีการประกาศขายบ้านกันเยอะเนี่ยนะครับรวมถึงมีการซื้อกันเยอะจริงๆเนี่ยก็อยู่ในจังหวัดท่องเที่ยวหลักๆนะฮะอย่างเช่นภูเก็ตนะฮะเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะเห็นเลยครับว่าบ้านเนี่ยในกลุ่มนี้มีมีการประกาศขายเนี่ยอยู่เยอะขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะ ก็เรียกว่าเป็นกรุงเทพปริมณฑลและก็เมืองท่องเที่ยวนะคะ ที่มีการประกาศขายกันเยอะๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็คือเอ่อจำนวนหน่วยที่ประกาศขายมูลค่าก็ได้บอกไปแล้วนะคะเอ่อทีนี้ว่าประเภทที่อยู่อาศัยล่ะคะ ที่มีการประกาศขายกันมากๆในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
บ้านเดี่ยวคอนโดทาวน์เฮาส์หรืออะไรยังไงคะ
อืมก็ ตัวเลขล่าสุดนะครับที่ที่เรามีการรวบรวมนะฮะจริงๆแล้วรายงานนี้เนี่ยกำลังจะออกเป็นทางการแต่ว่าผมขออนุญาตเอาตัวเลขมากระซิบก่อนละกันนะครับ
ขอบพระคุณค่ะค่ะ
ก็ <laughs> ครับอาจารย์ครับคืออย่างนี้ครับคือ
Exclusive ค่ะ
บ้านเนี่ยนะครับที่มีการประกาศขายประเภทที่มากที่สุดเนี่ยคือบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยว้เลยประมาณสัก
โอ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ตัวที่ประกาศขายทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่านะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่เหมือนกับคนอาจจะต้องการเปลี่ยนบ้านหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็ขายบ้านเดี่ยวออกมานะครับแล้วก็
ค่ะ อืม เปลี่ยนบ้านบ้านเป็นเงินหรือเปล่า <laughs> นะต้อง อยากได้เงินสด
ด้วยอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะมีส่วนก็ได้นะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
ลำดับที่สองที่เป็นจำนวนหน่วยนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจำนวนหน่วยที่ประกาศขายนะครับอาจารย์แล้วก็ในส่วนของตัวห้องชุดเนี่ยเอ่อก็เป็นอีกสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าที่มีการประกาศขายของทั้งหมดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนทาวน์เฮาส์ก็อีกสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดเนี้ยอาจารย์ก็จะเห็นว่าอ่าก็จะเป็นเท่าไหร่ละ
อืม
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละจากคลัสเตอร์นะฮะเกาะกลุ่มอยู่ในสามประเภทนี้แหละครับนะฮะ
อืม ค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะแล้วก็คอนโด
ครับ ครับ
แล้วก็ทาวน์เฮาส์เรียงกันมาเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะบ้านเดี่ยวนี้มีเอ่อทางดรมี มีเฉลี่ยราคาไหมคะว่าราคาในช่วงไหนที่ออกมาขายกันเยอะๆเนี่ยค่ะ
อ๋อครับคืออาจจะไม่ได้แยกประเภทบ้านให้ตอนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงในรายงานคงจะมีแต่ว่าผมขออนุญาตเรียนว่า ระดับราคาบ้านที่มีการขายเนี่ยนะครับสูงสุดเลยนะครับ จำนวนหน่วยที่มีการขายระดับราคาสูงสุดเนี่ยอาจารย์เชื่อไหมครับว่าอยู่ที่ประมาณไม่เกินล้านบาท
ไม่เกินล้านบาทค่ะ
นะครับ ไม่เกินล้านบาทมี สามหมื่นสามพัน หน่วยนะฮะ สามหมื่นสามพัน กว่าหน่วยนะฮะจากแสนห้าหมื่นกว่าหน่วย แสนหกหมื่นหน่วยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนอาจารย์ว่าอาจะเห็นเลยครับว่าบ้านราคาถูกเนี่ยนะครับเป็นเป็นแหล่งที่ไม่สามารถหาซื้อได้ในบ้านใหม่ละ
อ่า อืม
นะครับ
อืม
มันก็ต้องซื้อบ้านมือสองนี่แหละครับแล้วก็อาจจะอยู่ในสภาพที่อาจจะเก่าสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
อ่าก็เรียกว่าอะไรนะฮะอยู่ในทำเลที่โอเครับได้แต่ว่าสภาพบ้านจะเก่านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าอาจารย์มองอ่าเห็นตัวเลขเนี่ยจะเห็นเลยว่ากลุ่มที่เยอะที่สุดถ้ารวมถึงระดับฮีเลียดราคาล้านถึงไม่เกินสองล้านบาทนะครับซึ่งเป็นกำลังซื้อของคนส่วนใหญ่เนี่ยที่จะซื้อไหวนะครับอันตรงนี้เนี่ยก็
ค่ะ
อยู่ในเราสัก ประมาณสัก แปดหมื่น หน่วยฮะ แปดหมื่น หน่วยครับอาจารย์ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
อืม ค่ะ
แปดหมื่น จากแสนหกก็คือครึ่งหนึ่งอยู่ที่ ในระดับราคาที่ไม่เกินสองล้านบาทนะครับอันนี้ก็เลยต้องเรียนย้ำว่าถ้าอย่างนี้จริงเนี่ยคนที่มีกำลังทรัพย์น้อยนะฮะต้องการซื้อบ้านให้เป็นบ้านหลังแรกในชีวิตสักหลังหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากบ้านหลังที่สองได้เพราะว่า
อืม
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มี supply หรือมีอุปอุปทานในตลาดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไม่เกินสองล้านบาทเนี่ยอาจารย์จะหาซื้อบ้านใหม่เนี่ยได้ยากมากในแถบกรุงเทพ
ไม่ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ครับอาจารย์
ตอนนี้ตอนนี้อย่างอย่างบ้านเดี่ยวนะอย่างบ้านเดี่ยวในในพื้นที่ที่ยอดฮิตนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็ขายกันสี่ห้าล้านนะคะดร
อาจารย์เดี๋ยวนี้ปาเข้าไปสิบล้านมากกว่าสิบล้านแล้วด้วยนะฮะบ้านใหม่นะครับแพงมากเลยครับเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับอาจารย์
เอ่อ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ สี่ห้าล้านนี่สงสัยจะเป็นแบบว่าบ้านหลังเล็กเดียวนะคะอ่าอ่าไม่ตอบ
จะจะได้แถวแถวแบบไปทางสมุทรปราการหน่อยแล้วได้เป็นแค่บ้านแฝดเองนะครับ <laughs> จะไม่ได้บ้านเดี่ยวด้วยครับ
ชานเมืองนะคะ อ่าเป็นชานเมืองนะค่ะแล้วแล้วแล้วคือคือในส่วนคอนโดเนี่ยค่ะตอนนี้คือ supply ที่เป็นมือสองเนี่ยเยอะแค่ไหนนะคะถ้าแยกประเภทเนี่ยค่ะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ ฮะเท่าที่เรารวบรวมจากการเก็บทางออนไลน์นะครับแล้วก็จากฐานข้อมูลของศูนย์ข้อมูลที่เรามีเว็บไซต์ชื่อตลาดนัดบ้านแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของคอนโดนะฮะเราจะเห็นว่ามีอยู่สักประมาณทานโทษนะฮะประมาณ สี่หมื่น หน่วยนะครับ สี่หมื่น
อืม
หน่วยจาก หนึ่งแสนหกหมื่น หน่วยนะครับแล้วก็มีมูลค่าในตลาดเนี่ยที่เขาประกาศขายกันเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก
อืม
สองแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน เยอะไหมครับอาจารย์เยอะนะ
อืม ก็เยอะสิคะเยอะเยอะค่ะ
<laughs> ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่ามันเกิดจากหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนที่เคยซื้อไว้นะครับเพื่อการปล่อยเช่านะครับเพื่อการปล่อยเช่าแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะปล่อยเช่าได้ไม่หมดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ภาระต้นทุนของดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เขาอาจจะตัดสินใจเริ่มปล่อยออกมาขายเนี่ยบางส่วนแทนที่จะถือไว้เป็นหน่วยปล่อยเช่าอย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นการลดภาระของคนที่ซื้อเพื่อการลงทุนในช่วงที่ช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งเลยที่ทำให้มีการประกาศขาย
อืม อืม อืม
ในช่วงนี้ออกมาด้วยนะครับในส่วนของคอนโดนะครับอาจารย์
อืม ค่ะคือต้นทุนในการผ่อนเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยคงจะไม่ได้อยู่แค่ที่เราเห็นในปัจจุบันนะเดี๋ยวทางคณะกรรมการนโยบายการเงินกนงก็คงจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นไปอีกเพื่อสกัดเงินเฟ้อนะคะก็เลย
ครับอาจารย์
มีการตัดสินใจขายขายบ้านปล่อยบ้านออกมา
อ่า
มีปัจจัยอะไรอีกไหมคะเขาบอกว่าช่วงนี้แหมเศรษฐกิจก็ไม่สู้จะดีด้วยใช่ไหมคะมีผลแค่ไหนคะ
อ๋อครับเอ่อจริงๆแล้วผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตลาดบ้านมือสองเนี่ยมันโตเนี่ยมันเริ่มโตตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างเห็นชัดเจนนะครับอาจารย์
อืมอืม
ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณรัฐบาลเหมือนกันนะครับที่มีนโยบายการลดค่าธรรมเนียมการโอนแล้วก็ค่าจดจำนองสำหรับบ้านมือสองเนี่ยเริ่มปีที่แล้วเองนะครับก่อนหน้านี้ในอดีตเนี่ยอ่าไม่มีไม่เคยรัฐบาลไม่เคยสนับสนุนบ้านมือสองนะครับในในตลาดนี้เลยนะครับอันนี้น่านี่ต้องบอกว่าทำให้ตลาดเนี่ยโตมากดังนั้นเนี่ยคนที่ซื้อบ้านเนี่ยก็คิดว่าการซื้อบ้านมือสองเนี่ยนะฮะก็มีความน่าสนใจ
อืม อืม
พอมีความน่าสนใจแสดงว่า demand เพิ่มใช่ไหมครับอาจารย์ demand ในการต้องการบ้านมือสองเพิ่มแล้วเพราะว่าถ้าแต่ก่อนเนี้ยซื้อบ้านมือหนึ่งเนี่ยถึงจะได้ลดค่าธรรมเนียมการโอนค่าจดจำนองนะตอนนี้ซื้อบ้านมือสองก็ลดได้ละดังนั้นเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมือสองเนี่ยถ้าทำเลอาจจะอยู่ใกล้กว่าบ้านมือหนึ่งนะเพราะบ้านมือหนึ่งราคาเท่ากันเนี่ยอาจจะอยู่ไกลไปอีกนะครับหลายสถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้กระตุ้น demand ของบ้านมือสองเนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเรียนว่าเป็นปัจจัยสำคัญทางด้านนโยบายของรัฐที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ demand เนี่ยนะคะที่เรียกว่ามีมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
แล้วแล้ว demand เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจด้วย demand ในปีนี้มองยังไงคะ
เอ่อจริงๆแล้วผมว่าปีนี้นะฮะถ้าเกิดเราจะมองดู growth หรือว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของเอ่อตัว demand ในบ้านเราผมมองจากยอดขายกับในส่วนของตัวโอนกรรมสิทธิ์ก่อนละครับเป็นภาพรวมๆแล้วกันนะครับอาจารย์ก็คือว่าจริงๆเราจะเปรียบเทียบกับปีที่แล้วไม่ได้นะเพราะว่าเอ่อ
ค่ะ อืม
growth ปีที่แล้วเนี่ยมันสูงมากนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าปีหกสี่คือปีที่ต่ำสุดของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศเรานะครับดังนั้นเนี่ยการที่มัน
อืม อ๋อ
growth ปีหกห้ามาแรงเนี่ยแปลว่ามัน
อืม
growth จากฐานต่ำนะครับ
ฐานที่ต่ำ
ฐานที่ต่ำแต่พอมา growth มาปีหกห้ามันสูงละปีหกหกเนี่ยจะหวังว่าจะ
ค่ะ
growth จากแรง growth อย่างเดิมเนี่ยนะครับเท่าเดิมเนี่ยนะครับก็จะยากละเพราะว่าฐานมันสูงนะครับประกอบกับปัจจัยลบมีเยอะเลยนะครับในปีแล้วปีที่แล้วเนี่ยต้องเรียนว่า
อืม อืม
คนซื้อบ้านเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องจ่ายส่วนต่างของ แอล ที วี ถ้าซื้อเพื่อเป็นบ้านหลังที่สองหรือหลังที่สามไปนะครับแต่ปีนี้เนี่ย
อืม
เราต้องยอมรับว่ามาตรการ แอล ที วี เนี่ยกลับมาบังคับใช้ใหม่เหมือนปีหกสองนะครับนั่นก็แปลว่า
อืม
คนที่ซื้อบ้านต้องมีเงินส่วนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าซื้อเป็นบ้านหลังที่สองครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นเนื่องจากว่าคนที่ซื้อบ้านเนี่ยบ้านหลังแรกยังผ่อนไม่หมดเลยนะครับอาจารย์แล้วก็
อืม ค่ะ
เสร็จละพอความจำเป็นจะแต่งงานมีครอบครัวใช่ไหมเคยอยู่คอนโดหลังเล็กใช่ไหมครับต้องไปอยู่บ้านหลังใหญ่หรือคอนโดห้องใหญ่หน่อย
อืม
ห้องเก่ายังผ่อนไม่หมดเลยพอจะไปซื้อห้องใหม่เป็นหลังที่สองไปซะแล้วนะครับทั้งที่หลังแรกเองยังขายไม่ได้ครับอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำยังยังปิดบัญชีกับเขาไม่ได้นั่นก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
อืม อืม
ความสามารถของคนซื้อเนี่ยในปีนี้มันลดลงด้วยนะครับนั่นก็แปลว่าจริงๆแล้วความสามารถพอลดลงมันก็กระทบนะครับอาจารย์กลับมาประเด็นตรงนี้ว่าบ้านใหม่ราคามันขึ้นนะครับ
อืม อืม
บ้านมือสองเป็นทางเลือกที่ดีเพราะราคาต่ำกว่านะครับดังนั้นความสามารถการซื้อลดลง
ค่ะ
ในส่วนของตัวมีมาตรการ แอล ที วี ทำให้กำลังซื้อของคนยิ่งลดลงไปใหญ่นะครับแล้วก็ประกอบดอกเบี้ยเพิ่มอีกนะฮะมันก็เป็นปัจจัยลบต่างๆที่ทำให้บ้านมือสองกลับมาเป็นทางเลือกนะฮะตลาดเนี่ยก็เลย
อืม
balance กันระหว่างบ้านมือหนึ่งกับบ้านมือสองสัก ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่าอาจจะบ้านมือสองเนี่ยมากกว่าสักเล็กน้อยด้วยนะครับ
เออค่ะก็คือจริงๆแล้วคือบ้านบ้านมือสองก็เป็นความต้องการของตลาดอยู่ในขณะนี้เพราะว่า
ใช่
สามารถที่จะเอื้อมเอื้อมถึงนะสำหรับบ้านมือหนึ่งบ้าน
เชื่อมถึง
บ้านใหม่นะคะเพราะว่าราคามัน
ครับ
สูงขึ้นมากแล้วก็ดอกเบี้ยก็สูงด้วยค่ะแต่ยังไงก็ตามค่ะทั้งบ้านทั้งบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองเนี่ยก็น่าจะย่อมได้รับผลกระทบจากอำนาจซื้อที่ลดลงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหม ค่ะแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้คือหลายหลายสำนักค่ะดรวิชัยคะบอกว่าเอ๊ะเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวใช่ไหมคะ
ครับ
เอ๊ะถ้าถ้าเกิดว่าเราเราเราดูจากภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมันมันเป็นไปอย่างวิเคราะห์ไหมคะ
เอ่อจริงๆผมเชื่อว่าเอ่อเศรษฐกิจในครึ่งหลังฟื้นตัวนะครับแล้วก็อ่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันก็อาจจะฟื้นตัวอ่าจากภาคการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ฟื้นตัวได้ทั่วถึงทุกๆอ่า
อืม อืม
จังหวัดทุกๆภาคนะครับสิ่งที่เราได้เห็นอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าภาพรวมเศรษฐกิจดูเหมือนจะฟื้นตัวได้นะฮะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเพราะว่าการท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวเรา expect ว่าจะขึ้นนะครับทำให้เกิดเม็ดเงินการใช้จ่ายในบ้านเราเนี่ยเพิ่มนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะเห็นว่าเอ่อเราเห็นเลยตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยยอดขายที่อยู่อาศัยนะครับที่เกิดขึ้นแล้วมันดีขึ้นเนี่ยอยู่ในภูมิภาคหรืออยู่ในจังหวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่
อืม
ดังนั้นเนี่ยคนที่มีเม็ดเงินนะครับของของการท่องเที่ยวจังหวัดที่มีเม็ดเงินของการท่องเที่ยวเข้าไปเยอะเนี่ยก็จะทำให้การฟื้นตัวนะครับหรือว่ารายได้ของประชาชนในพื้นที่นั้นเนี่ยดีขึ้นและคนก็จะมองเรื่องการซื้อบ้านเนี่ยอย่างค่อนข้างสบายใจขึ้นนะฮะเพราะว่ามีรายได้กลับคืนมานะครับแต่สำหรับจังหวัดที่อาจจะไม่ได้พึ่งพาการท่องเที่ยวมากนักผมว่ายังคงเป็นเรื่องที่อาจจะต้องดูแลด้วยนะครับเพราะว่าเม็ดเงินต่างๆมันมันน้อยลงนะครับแล้วก็
อ๋อ อืม ค่ะ อืมอืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นข้อสังเกตครับอาจารย์ครับขออนุญาตพูดอีกหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อเมื่อคนเนี่ย เห็นโอกาสในเรื่องของการจ้างงานหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆในจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวที่ดี จังหวัดเล็กๆที่คนไม่มีแหล่งงานที่ดีนักเนี่ยก็จะ move เข้าสู่จังหวัดที่
อืม
มีการท่องเที่ยวเกิดการ migrate หรือว่าการเคลื่อนย้ายของคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในจังหวัดเหล่านี้จังหวัดเหล่านี้จะเห็นว่ายอดขายเนี่ยส่วนใหญ่ดีขึ้นในเรื่องของที่อยู่อาศัย
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติว่าคนเข้าไปปุ๊บเริ่มหาที่อยู่อาศัย นะฮะเริ่มจากการเช่าหรือว่าการซื้อนะครับอันนี้เป็นกรณีไปแต่หลักๆเนี่ยพอเริ่มจากการเช่าก็มองหาการซื้อเพราะเดี๋ยวนี้บางโปรเจกต์เนี่ยราคาเช่ากับราคาซื้องวดผ่อนที่ต้องผ่อนเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะฮะถ้า
ค่ะ อืม
รายได้เขา stable ก็อาจจะปรับไปเป็นซื้อมากขึ้นนั้นจะเห็นว่าที่อยู่อาศัยในจังหวัดท่องเที่ยวพวกนี้เนี่ยมัน
อืม
ปรับตัวดีขึ้นกว่าจังหวัดอื่นๆที่ไม่ผูกพันกับการท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่มีการฟื้นตัวเนี่ยก็มีผลนะคะทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเติบโตในจังหวัดท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรต่างๆซึ่งเมืองหลักก็มีไม่กี่เมืองนะคะที่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวในบ้านเราที่เหลือก็เป็นเมืองรองค่ะเมื่อสักครู่ยังไม่ได้ถามเรื่องราคาอาจจะแบบ
ครับ
specific ลงมานิดนึงว่าราคาบ้านมือสองเนี่ยคือถ้าดูจากเขาเรียกอะไรครับดูจากดูจากค่าครองชีพหรือว่าดูจาก ตัวรายได้อะไรต่างๆของผู้คนเนี่ยคือถือว่าบ้านมือสองเนี่ยในขณะนี้เนี่ยราคามัน reasonable หรือว่าสมเหตุสมผลแค่ไหนคะถือว่าอยู่ในขั้นราคาต่ำลงถูกลงหรือเปล่าคะดรวิชัยคะ
เออคือจริงๆผมว่าในส่วนของตัว ราคาบ้านเนี่ยจริงๆมือหนึ่งกับมือสองเนี่ยมันต้องเรียกได้ว่ามันมีมันมี interrelation กันนะครับมันมีความสัมพันธ์กันครับ
เออ ค่ะ อ๋อ
พอมันมี correlation interrelation กันเนี่ยแปลว่าถ้าบ้านมือหนึ่งปรับตัวขึ้นเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของบ้านมือสองเนี่ยเขาก็คิดตั้งราคาที่เพิ่มขึ้นตามใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยราคาบ้านใหม่เนี่ยยังปรับตัวไม่ขึ้นไปมากนะครับแล้วก็กำลังซื้อยังไม่แข็งแรงนักเนี่ยทำให้ราคาบ้านมือสองเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ค่อยได้ปรับราคาขึ้นมากนักนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่ต้องการบ้านหลังแรกแต่ยังมีกำลังทรัพย์ที่น้อยนะครับยังไม่สามารถไปจับต้องบ้านใหม่ในตลาดได้เนี่ยก็อาจจะสตาร์ทจากตรงนี้ได้เพราะราคาค่อนข้าง
อ๋อใช่ อืม ค่ะ
reasonable ในปัจจุบันนะครับ
โอเคค่ะก็เรียกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าบ้านบ้านมือหนึ่งกับบ้านมือสองมันก็ต้องแบบ
ครับผม
relate กันแต่ว่าเอ่อบ้านบ้านมือหนึ่งก็ยังไม่กล้าขึ้นราคาเยอะเพราะกลัวขายไม่ออกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ บ้านมือสองก็เลยปรับตัวแบบขยับขยับนิดหน่อยนะ
ครับ
เอ่อต้องถามเรื่องนี้หน่อยค่ะปิดท้ายเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าเนี่ยค่ะดรวิชัยมองยังไงจะกระทบกับภาคอสังหามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็อันนี้คำถามเซนซิทีฟนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ว่าผมมองงี้ครับว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองเป็นภาพทางหลักวิชาการนิดนึงเนี่ยก็จะเห็นว่าการที่รัฐบาลล่าช้าเนี่ยนะครับจัดตั้งล่าช้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเห็นนะครับก็คือว่างบประมาณต่างๆที่จะอนุมัติโดยเฉพาะงบลงทุนหรือว่างบที่ต้อง เป็นงบลงทุนของภาครัฐนี่แหละฮะก็จะอาจจะใช้จ่ายได้มีข้อจำกัดนะครับดังนั้นแปลว่าอะไรฮะแปลว่าเม็ดเงินที่จะใส่เข้ามาในระบบเศรษฐกิจทำให้เกิดการจ้างงานการซื้อการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเนี่ยส่วนตรงนี้เนี่ยมันหายไปนะครับซึ่งผมก็กลัวว่าตรงนี้แหละครับที่มันจะกระทบต่อความสามารถในการบริโภคหรือว่าการซื้อที่อยู่อาศัยด้วยนะครับมากขึ้นนะครับอันนี้แปลว่าการจ้างงานนะครับที่เกิดจากเม็ดเงินของภาครัฐเนี่ยของภาคเอกชนหรือว่าในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมว่าก็อาจจะ
อืม
ดูชะลอตัวลงได้ถ้าช้านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มาเดือนมิถุนายนแล้วครับอาจารย์แล้วปกติเนี่ยเดือนนี้เนี่ยก็ต้องเอางบประมาณของรัฐเนี่ยเข้าสู่สภากันละนะครับเพราะว่าต้องประกาศใช้
อืม
หนึ่งตุลาคมใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งตุลาคมต้องใช้ปีงบประมาณใหม่ละอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่ากังวลอยู่ครับอาจารย์
ค่ะก็อยากให้ตั้งรัฐบาลได้เร็วๆนะคะทุกคนก็พยายามลุ้นกันอยู่เอาใจช่วยในส่วนนี้ค่ะวันนี้ชัดเจนทุกประเด็นค่ะดรวิชัยคะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ครับอาจารย์ ครับขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับลาท่านผู้ชมทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ